ติจะเป็นคุณจุ้ยแต่วันนี้จะจะคุยกับผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กนะฮะคุณวัชเรนทร์ จงยันยงนะฮะโอ้โหสระองหมดเลยจงยันยงนะฮะอ่าสวัสดีค่ะคุณวัชเรนทร์ค่ะ
สวัสดีครับพี่ม่อนครับ
โอ้โหนามสกุลนี้ถ้าพี่สเตทไม่ถูกนี้ลำบากเลยนะฮะ
<laughs> ครับ
จงจงแล้วก็ยันแล้วก็ยงอ่ะสระองหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แปลว่าอะไรคะเนี่ยจงยันยง
ไม่ทราบเหมือนกันครับ <laughs> ครับ
ไม่ทราบโอเค อ่ะแล้วคุณ คุณวัชเรนนี้เป็นยังไงบ้างที่พี่ม่อนพูดไปเมื่อสักครู่นะพี่พูดถึงว่าอารมณ์ของตลาดเบื่อวอลุ่มของตลาดหาย
น้อยเนอะใช่
เออ
มันก็
feeling แบบนี้มันมันตีความว่ายังไงฮะ
ก็คือผมมองว่าน่าจะรอการเมืองครับวันนี้ก็มีชุมนุมตอนห้าโมงนัดชุมนุม
เดี๋ยวเสียงดังๆเนาะพี่ไม่ได้ยินเนาะ
ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ค่ะ อ่าได้ยินแล้วค่ะเชิญค่ะ
น่าจะเป็นเรื่องเอ่อชะลอการลงทุนนะครับเนื่องจากว่ากังวลเกี่ยวกับการเมืองในประเทศนะครับ
โอ
ที่วัน้นี้ก็มีนัดชุมนุมตอนห้าโมงเนาะตรงแยก
ใช่
เอ่อสามย่าน
บ่ายบ่ายสองไปแล้วรอบหนึ่ง
มีห้าโมงด้วย
แล้วก็มีรอบห้าโมง
ใช่แล้วจะเคลื่อนไปสถานทูตเยอรมัน
ชุมนุมเป็นรอบเป็นรอบ เออเป็นยังไงอาการตรงนี้คุณวัชเรนมองอาการอย่างนี้ยังไงฮะ
นะครับ อืมก็ต้องดูว่าวันนี้จะมีเอ่อชุมนุมน่าจะยืดเยื้อหรือเปล่าแต่ส่วนมากที่มันผ่านมาก็ไม่ได้เกิดการยืดเยื้อ
ไม่อ่ะ อืม
นะครับแต่ว่า เอ่อมองที่แนวรับเนี่ยพันสองเนี่ยไม่ควรหลุดถ้าหลุดน่าจะมีแรงขายที่แรงพอสมควร
ถ้าหลุด
อืม
หลุดอะไรคะ
หลุดพันสองครับ
ทำไมตอนนี้ยังไม่หลุดเลย
ยังไม่หลุดยังไม่หลุดไม่ใช่ไม่หมายหมายถึงว่าถ้าหลุดถ้าหลุดเนี่ยคือเราเห็นว่าตอนนี้มันยังไม่หลุดใช่ไหม volume มันก็เลยยังไม่เยอะแต่ถ้ามันหลุดผมน่าจะ
ค่ะ
volume น่าจะกลับมา
แต่พี่ก็เห็นหลุดเส้นทุกเส้นแล้วไม่มีเส้นอะไรมารับแล้วมีเส้นอะไรรับ่บ้างฮะ
ใช สักครู่นะครับตอนนี้
มีอะไรมารับอ่ะ
ไม่มีหลุดหมดแล้วมีแต่โลเก่าโลเก่าอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยสองจุด
อ๋อ อืม
อืม
โลเก่าหนึ่งพันสองร้อยสองจุดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับประมาณวันที่วันที่สิบ
อ๋อที่ผ่านมานี่เอง
ไอ้วันที่ยี่สิบวันที่ยี่สิบใช่ครับ
อ๋อไอ้ไอ้แท่งเขียวนั่นเหรอฮะ
ใช่ครับมันลงมาแล้วมัน rebound
อืมเนี่ยเนี่ย
อืมแต่ถ้ารอบเนี้ยไม่ rebound กันนะจะมีโอกาสที่จะหลุด
แล้วให้เลือก เลือกไม่หลุดหรือว่าให้เลือกหลุดให้จบจบหรือยังไงฮะถ้าเป็นคุณวิชเยน
<laughs> อืม
วัชรเยน
ผมมองว่าก็ ไม่น่าหลุดนะพันสองคือคือถ้าเกิดว่าไม่มีมีปัจจัยอะไรใหม่ๆเข้ามากระทบนะครับ พันสองเนี่ยก็ถือว่าเป็นแนวรับที่แข็งพอสมควร
จะยันไปทำไมฮะเนี่ย
ก็ ยันเพื่อเด้งไงครับก็คือถ้าเกิดว่าสหรัฐเนี่ยหลังเลือกตั้งไปเนี่ยเขา
อ๋อวันที่สาม
อ่าเขาผ่านเขาผ่านนโยบายเศรษฐกิจรอบใหม่ นโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ได้เนี่ยก็มีโอกาสที่จะเด้ง
อืม โอเค
เนาะ
อาการเทคนิคตอนนี้เขาเรียกว่าอาการเทคนิคแบบไหนฮะ
ไซด์เวย์อยู่ในกรอบล่างครับ
ไซด์เวย์กรอบล่างนะฮะ
อืม ก็อย่างที่บอกว่าไม่ไม่ควรหลุดพันสองก็ชะลอชะลอ
เออ พันสองร้อยสองเนาะ
ดูนิดหนึ่งใช่
โลเดิมนะฮะ
ใช่
และไอ้แท่งเทียนแท่งลักษณะเนี้ย มันเป็นแท่งแบบเตะฟาดรอบเดียวล้มเลยไหมฮะ
อืม ถ้าเกิดผมมองว่าถ้าถ้าถ้าหลุดอย่างที่บอกไป low เดิมเนี่ยมีแรงขายแน่นอน เพราะว่าหลังจากที่หลังจากนี้ตลาดเนี่ยมันกลับมา short sell ได้แล้วถูกไหม
เออ
อ่ามันจะเป็นสัญญาณทางเทคนิคให้พวกที่เก็งกำไรขาลงเนี่ยกลับมา short sell อีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ อืม
ครับ
ถ้าพี่เบสไปก่อนได้ไหม
ก็ได้นะครับ แต่ว่ามันอาจจะ rebound นะเราเราก็ไม่รู้เหมือนกันอย่างที่บอกไปว่า ถ้ามันหลุดมันดูไม่ดี
เออแล้วพี่ทำอะไรได้บ้างตอนนี้
เออตอนนี้ก็แนะนำถ้าเกิดว่าสะสมบริเวณทยอยซื้อก็ได้นะครับ พวก defensive stock อะ
ฮะ อะไรนะ
defensive stock
โอ้ defensive โอ้โหกัดฟัน่ซื้อได้เหรอในเมื่อมันไม่ชัวร์มันมัน
ใช เอาทยอยซื้อไงครับ สมมติเราซื้อไปไม้หนึ่งก่อนใช่ไหม
โอ้
ไม่หลุดก็ไม่เป็นไร ถ้าหลุดเราก็ซื้อเพิ่มที่แนวรับข้างล่างต่อไป
ไอ้ defensive ไอ้ดีตัวไหนอะ
อ่า defensive ตอนนี้ที่เรามองนะครับ ก็เป็น Advance นะครับ
หืม
ใช่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะ Advance นะฮะ
ใช่
Advance นี้ทางด้านเทคนิคเป็นยังไงมันสามารถทยอยเก็บได้
มันก็ยัง sideway มันยัง sideway อยู่ ก็มองว่าก็ไม่น่าจะลงไปมากกว่านี้เท่าไหร่
ค่ะค่ะ
เพราะว่าผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันมีช็อป Advance ที่มันปิด ซึ่งมันผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว
อืม รู้ได้ไงว่าต่ำสุดไปแล้ว
อ่า ก็ช็อปที่มันปิดไงครับ คือช็อปมันกลับมาเปิดได้แล้วในครึ่งปีหลัง
ช็อป
ตั้งแต่ช่วงโควิด
อ๋อ
Advance เนี่ย
ร้านร้าน
ช็อปที่อยู่ในห้างครับโดนปิดไปทั้งหมดเลย
อ๋อ
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน bottom ไปแล้ว
อืมแค่ช็อปเปิดปิดนี่เป็นน็อตพอนมาละ
มีมีนัยสำคัญนะครับ เพราะว่าเอ่อมันกระทบประมาณสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ
อ่ะเชิญค่ะ อืม
ครับผม
อ๋อในแง่พื้นฐานทั่วไปแบบยอดซื้อยอดขาย
ใช่ในแง่พื้นฐานนะในแง่พื้นฐานถูกครับ
อ๋อมันเริ่มเปิดทยอยเปิดแล้วใช่ไหมฮะ
มันเปิดกลับมาหมดแล้วครับ
อืมส่วนราคาหุ้นนี้มันยังอยู่ข้างล่างเลยนะ มัน
ใช่ ก็ก็ก็ถึงบอกว่ามันก็มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่บอกว่าเป็น defensive เพราะว่ามันลงมาแล้ว
อืม อืมอืมทีนี้ราคาที่พี่เห็นในตอนนี้มันก็เคลื่อนไหวกันเกือบจะปีนเส้นสิบวันไปแล้วนะ
ใช่ครับ ก็เห็นว่าวันนี้มันลงไปมันก็ rebound กลับขึ้นมา ก็น่าจะมีแรงซื้อ
อ๋อ มันตีกลับไปยืนบนเส้นได้ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อมีตัวไหนจะดันให้มันไปยืนได้คะ
ตัวไหนจะดันให้หมายความว่าอะไรครับ
ตัวเทคนิคค่ะ
หมายความว่าตัว Advance ถูกไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็ต้องดูตัว เอ็ม เอ ซี ดี ครับ ตอนนี้ก็
โอ้ตัวเทรนใหญ่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่
ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ตอนนี้มันก็ มันมัน มันมันกำลังจ่อๆอ่ะเอก
มันจะเจาะเจาะใช่ มันเจาะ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 จะตัดสัญญาณอยู่
อ่ะเดี๋ยวถอดถ่ายพี่หน่อย
ใช่ครับ ก็ต้องดูว่าถ้าถ้าเกิดว่าตัดแล้วไปตัดในแดนบวกด้วยเนี่ย มันก็จะเป็นสัญญาณที่ดี
โอ
ก็มีโอกาสในการซื้อได้
้ โอ้โอ้โอ้อะ ก็ลองดูนะคะหุ้น Advance เป็น defensive หมายถึงอ่ะหุ้นที่ยังมาค้าขายมีรายได้ตลอดในช่วงนี้นะคะคือเปิด shop ได้แล้วนะคะนักลงทุนส่วนเทคนิคก็ตัว เอ็ม เอ ซี ดี กำลังกำลังกำลังดีดขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
อืมไม่ไม่กดลงนะไม่กดลง
<laughs>
<laughs> พี่เห็นมันจ่อจ่อกันอยู่เนี่ย
ก็จะก็ต้องดูครับ คือไม่ไม่ใช่ว่าซื้อเลยก็ดูประกอบด้วยว่าเอ้ยถ้ามันตัดขึ้นก็มีโอกาสในการซื้อ
อ่ะ อืม แนะนำหุ้นตัวใหญ่เลยเนาะคงไม่เป็นไรใช่ไหมคงไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับ
อืมได้ได้ค่ะส่วนทางด้าน
<laughs> ครับ
เอ่อมีตัวเดียวใช่ไหมฮะวันนี้ที่ที่แนะนำในรายการพี่
ครับผม ครับ
ตัวซีรีส์ Z ละฮะเป็นยังไงบ้าง
ซีรีส์ Z S ห้าศูนย์ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ ถ้าถ้าตามตามตัวนี้ต้องตาม
ขอบคุณนะครับ
indicator อะไรอะฮะถ้าจะเล่นตัว Z อะ
อืม ซีรีส์ Z มันคล้ายๆจริงๆมันก็ล้อกับเซตเลย เพราะว่าแนวรับเดิม แนวรับรอบนี้อยู่ที่หนึ่งเอ่อขอโทษนะครับเจ็ดห้าสาม เจ็ดร้อยห้าสิบสามจุด
อ๋อตรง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 
วันเดียวกันเลยวันที่วันที่ยี่สิบใช่
อ๋ออ๋อ วันนี้กับเมื่อวันก่อนเนาะ
ใช่ครับ
แล้วเด้งขึ้นไหมคะ
อืม โอกาสตอนนี้ ก็ อย่างที่ก็เป็นไปตามเซตนะครับ แต่ว่าดูจากระยะสั้นเนี่ย ก็มีโอกาสเด้งขึ้น เพราะว่า เอ็ม เอ ซี ดี ก็ เตรียมกลับไปส่งสัญญาณบวกแล้ว แล้ววันนี้ก็แท็กเป็นแท่งเขียวด้วย
ติดลบน้อยลงเหรอฮะ เอ็ม เอ ซี ดี
เอ็ม เอ ซี ดี จะพลิกตัดแล้วตัว Signal Line
ดู time frame อะไรอ่ะพี่ไม่เห็นตัดเลย
พี่พี่ดู time frame อะไร ผมดู time frame day
เออพี่ก็ดู day นะมันยังไม่ตัดเลยอ่ะไอไอเส้นนั้น
ไม่ไม่ผมบอกว่ากำลังจะตัด
กำลังจะตัดด้วยเหรอพี่มองไม่เห็นมันมันตัดเลยนะ
ใช่ใช่ใช่ มันลบสิบ ตอนนี้ของพี่ลบสิบห้าจุดสิบเอ็ดจุดห้าถูกไหมครับ Signal อยู่ที่ลบสิบจุดสามถูกไหมครับ
ค่ะ อ่าใช่
อ่าครับ ก็
สัญญาณมันอยู่เล็บสิบอืม
มัน มันเรียกว่ามันพลิกกลับมาดีกว่า คือตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยมันพลิกกลับมาหาเส้น Signal Line ก็มีโอกาสในการตัดนะครับ
อ๋อ จ้ะ
แล้ววันนี้มันทำแท่งเขียวด้วย คือถ้าเกิดว่ามีแรงซื้อแรงๆเนี่ยอ่ามันน่าจะตัดแน่นอน
อืมก็เป็นย่อรองหรือเปล่า
อะไรนะครับ
เป็นย่อรองหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับผม
เป็นย่อรองใช่ไหมฮะ
เป็นย่อรอง
ตรงบริเวณนี้นะ
ย่อรองหมายความว่าอะไรครับ
ก็ open long ไง
อ๋อ โอเคครับ ใช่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  ก็แนะนำสถานะรองนะครับที่แนวรับใช่
สถานะ long อ่าพูดพูดตามเทคนิคคือสถานะ open สถานะเป็น long
ใช่
อืมก็ถ้า long บริเวณนี้ก็น่าจะดันไปจนถึงไอ้ตัวเส้นข้างบนใช่ไหมฮะเส้น moving average
หนึ่งเอ่อ ประมาณ เจ็ดหกสี่ครับ
อ๋ออันนี้เดียวเนาะเจ็ดหกสี่
ใช่ใช่ใช่
อืมอ่ายอดเดิมเขานะฮะทุน
ครับ
โอเคเอ๊ะทำไมคุณเอ่อวัชรวัชเรนถึงถึงใช้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ในการที่ส่งสัญญาณในการ action นะฮะ
ทำไมถึงใช้ คือผมผมดูผมดู เอ็ม เอ ซี ดี กับตัวโซโซเป็นหลักครับพี่มอนพี่มอนดูอะไรเอ่ย
อ๋อค่ะ พี่พี่ก็ดูได้หมดแหละที่มี indicator <laughs> ทั้งหมดแหละ
ครับ
พี่เลยอยากถามทางด้านคุณ
ก็เรียกว่าเรียกว่าสัญญาณมันชัดมากกว่าตัวอื่นมากกว่า
วัชเรน
คือตัวอื่นเนี่ยมันจะเป็นสัญญาณระยะสั้นมากกว่า
อืม
ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยจะค่อนข้างดูเทรนด์ได้ชัดเจนมากกว่าตัวอื่น
อ๋อค่ะค่ะ อืมอืมอ่ะ
ครับ
โอเคได้ได้ค่ะส่วนทองคำล่ะคะ
สักครู่นะครับ
อ่าโกเบกต้องถามทองคำนะฮะเพราะเป็นเจ้าตำรับทองคำ
คือ ตอนนี้ตัว spot มันอยู่พันเก้าอะครับ คือเราเราบอกมา หลาย ๆ รายการแล้วนะว่า คือถ้ามันพันเก้ามันยืนไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ควร ไม่ควรเข้าไปซื้อนะครับ ต้องดูว่าให้มันยืนพันเก้าได้เนี่ยมันถึงจะกลับมาเป็นเทรนด์ดีอีกครั้งหนึ่ง
อืม
นะครับ ก็ระวังระมัดระวังเพราะตอนนี้มันอยู่พันเก้าพอดีเป๊ะเลย
ค่ะค่ะ ยังไม่ต้องทำอะไรใช่ไหมให้ยืนให้ได้ก่อน
ดูก่อน ใช่ มันยัง sideway อยู่ตั้งแต่พันเก้าอยู่
อืม ค่ะตัวนี้นะฮะดูจากตัวแท่งเทียนที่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 ยืนอยู่ อืมได้ได้ค่ะ แล้วจะทำอะไรเมื่อไหร่ได้ยังไงต้องรอพันเก้าแต่คืนนี้คืนนี้มันจะแกว่งไหมฮะ
<laughs> อืม ก็มีโอกาสแกว่งนะครับ แต่ว่าก็มีโอกาสขึ้น เพราะว่าถ้า ปกติแล้วเนี่ย ทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยถูกไหม เวลา
อืม
อย่างดาวโจนส์ฟิวเจอร์ตอนนี้มันลบประมาณสองร้อยกว่า
อืมอืมอืม
อ่า มันก็มีโอกาสในการปรับมันจะสวน
อิงกับดาวโจนส์เหรอ
ใช่ ปกติแล้วมันจะสวนทางกับดาวโจนส์
เสมอไปปะ
ไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ แต่ว่าโดยสถิติส่วนมากก็ประมาณเจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะสวนทางกับดาวโจนส์
อ๋อค่ะ อ่าอิงไว้ตรงนั้นเพราะตอนนี้ดาวโจนส์ก็ลงใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมถ้าจะลุ้นคืนนี้ลุ้นเล่นได้กี่เหรียญ
อืม สักครู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ประมาณสิบห้าเหรียญหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ นะครับ
อืมค่ะสิบห้าเหรียญเนาะ
อืม ใช่ครับ
ได้ได้เดี๋ยวพี่นั่งรอดูคืนนี้
ครับผม
อ่าขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าก็เป็นข้อมูลของคุณวัชเรนทร์ จงยรรยงผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์โกเบกโกเบกเขาแบบ ทองคำเขาเยอะมาก <laughs> ค่ะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะในช่วงหน้าติด